อุ้ยหมดตีอยู่นี่อยู่นี่อยู่กับฉันอยู่กับฉันมามา
นี่ไงนี่ไง มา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 
มามามา
ยอด
มามามา
come on
ไปกลัวไปกลัว โดนไปปื้นหนึ่งโดนไปปื้นหนึ่งแล้ว
มาดิ มาดิเอ้ยสวยเอาตายเลยเหรอ
ล้มเอ้ยตายเลย เออ
ไปเลยเหรอ
ตายเลยใช่ตายเลย
โอ้มันเก่งมาจากไหนวะมันลงตัวเดียวตรงตี้เรา
เออ
เบน
เฮ้ยมันชูเพื่อน
เอายิงดิครับรออะไรอ่ะ
ล้มแล้ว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 
เออเหมือน
ชูเพื่อน
เมื่อกี้เลยนะที่มันชุบเพื่อน
เฮ้ยชุบแล้วชุบแล้ว
นี่ไงมันชุบเสร็จแล้วแต่ตัวชุบล้มไปแล้วนะ
โอเคโอเคโอเค รอยิง
ลอยลงมาดิ โดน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 
วะ
โดนหัวโดนหัวน็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เออสุดยอด
สวย ล้ม
เฮ้ยข้างหลังหลังหลัง
เอา เออเออ
อยู่นี่อยู่นี่
มันว่ายน้ำมันว่ายน้ำ
เฮ้ยโดนหัวโดนหัวตรงนี้โดนหัว ตรงนี้โดนหัวนะ
ล้มล้มล้มในน้ำล้ม เหลือตัวไหนอ่ะอุ้ย
เดี๋ยวตรงนี้
เฮ้ยมีตัวมาแจมมีตัวมาแจม
ล้ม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 
ตี้ปะ
ล้ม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 
มีอีกตี้หรือว่ามีหลังต้นไม้อีกตัวหนึ่ง
คนละตี้คนละตี้แต่ล้มแล้วนะ
กดให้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 
อุ้ยโดนยิง
ชุบสามหน่อยชุบ
อีกตีหนึ่งมาตีถังเรามา
โอ้
มาเว้นมา
เขามี
เดี๋ยวมา ดึงเพื่อนนะดึงเพื่อนนะ
โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ
มันล้มไม่
ใช่ใช่หุยใครยิงวะเจ็บ พวกเขายิงเจ็บ
มันยิง SKS นั้นอ่ะ
ไม่ตายค่ะ
เฮ้ยน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งตรงนี้น็อกหนึ่งตรงนี้น็อกหนึ่ง
สวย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 
ยอดสุดยอด
ยื้อ
มัน
เวลาให้
อุ้ยอยู่หน้าฉัน อยู่หน้าฉันตัวหนึ่งอยู่หน้าฉันตัวหนึ่งยิงให้ได้ปะ
โอ้ยอุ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 ้ย
อยู่หน้าฉันตัวหนึ่งอ้า
ชุบด้วยชุบหน่อยชุบหน่อยผมชุบได้ผมยิงไปโดนสามนัด
ล้มหนึ่ง ล้มสองล้มสอง
ตรงไหนล้มวะ
หน้าเธอล้มหน้าเธอล้ม
โอเค ซ้ำให้แล้วซ้ำให้แล้ว
เห็นยากเห็นยาก
มันยิง AK มันยิง SKS เฮ้ยเบนโดนตรงไหนวะ
โอ้
ข้างหน้านี่หว่า
มันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยหลัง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  โอ้โหบอด
บอทบอท
ชุบนะมันอ้อมแล้วนะระวัง
โอเคโอเคฉันชุบอยู่
ชุบเหมือนกันชุบเหมือนกัน
ยาใหญ่ไม่มีเลย
มันอ้อมมาซ้ายอะ
โอ้ไม่มียา
เบนมียาเปล่ามียานะ ไม่เบน
มียามาก
เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะมาแล้วมาแล้ว อยู่กับฉัน
อุ้ยน็อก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 
เฮ้ยมันชุบเหรอ อุ้ยนึกว่ามันชุบ
สุดยอด ถ้ามันล้มไปเยอะมาก
ถ้ามันไม่จบสักทีวะ
เฮ้ยสวยหมดยัง
อันนี้ซ้
เฮ้ยไม่หมดไม่หมด ตัวนี้
ำเหลือตัวไหนอะตัวนู้นเหรอ
อย่าให้มี scope นะ
ตายเลยป้าเบน
เฮ้ย
ตายเลยจบแล้ว
สุดปังนะ
เย่
ล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งเข้าได้นะล้มหนึ่งอ่ะ
น็อกอีกน็อกอีก น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
บอดบอด
เฮ้ยตรงผม เออ เฮ้ยที่ชุบบึ้มอยู่แถวนี้แหละมั้ง
วินี่ไงอยู่ในคอกม้าอยู่ในคอกม้ามังกรมังกรมังกร
ไหน เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
หู ขับไปก่อนขับไปก่อน
แล้วนี่ลงรถแล้วด้วยนะ
เรา
ขับไปขับไป ไม่ไม่ไม่มันไม่เห็นฉันไม่เห็นขับไปเลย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 
อ้าวคิสุคิสุ
เย่ระวังระวังมันปาระเบิดระเออ
มันไม่เห็นมันไม่เห็นขับไปเลยขับไปเลย
หนีก่อนหนีก่อน มาพามาตรงนี้พามาตรงนี้
เมื่อกี้เห็นตัวยืนเฉยๆไงก็เลยลง
เฮ้ยมันตามเหรอ
มันตามมันตามมันตาม
ลงก่อน
มันน่าจะตามเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ระวังระวังระวัง
โอ้โห
มันปกป้องอยู่
อุ้ยมันโหดนะมันโหดนะ
เฮ้ยน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กำลังรีบไปกำลังรีบไปอยู่ตรงไหนบ้างอะ
น็อกอีกน็อกอีกเฮ้ยไม่ใช่ไม่
อยู่
เจ็บแล้วตัวนี้เจ็บแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย มียิงได้ไงวะ
โด
เย้
เอออยู่บนนี้อยู่บนนี้
กลับมารับเบอร์สองแล้ว
อุ้ยเบนระวังธนู
ระวังตาย
ธนูนะ
มันไฟมันไฟมันไฟรีบไปรีบไปมันไฟ
เบอร์สองสู้เขาผมไม่มีเลือดเลย
โอ้ โหไฟตึมเลย โดนไปเม็ดหนึ่งอะ เฮ้ยไฟธนูวะ
นั่นแหละ ยิงธนูแม่นใช่ไหม
เฮ้ยเจ็บมากตรงปืนใหญ่เจ็บมากตรงปืนใหญ่โคตรเจ็บ
โอ้ยไม่มียา
คนทำได้
ไปไหนแล้ววะ วิ
ข้างล่างข้างล่าง ขึ้นบนอีกแล้วขึ้นบนอีกแล้ว
อยู่กับฉัน
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหไม่ตายดิ
อยู่ไหนวะ
ข้างบน
ธนูธนูตัวธนู เฮ้ยโดนโดน
หาย หายไปไหนวะ
เฮ้ยน็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
มันหายอ่ะเฮ้ยมันบินวะ
อ่ะเอ้ยข้างบนข้างบนข้างบนหัวเบอร์สอง
ว่ามันขึ้นอีกแล้วว่าอะไรวะ
เอ้ย โดนไปหนึ่งทีนะโดนไปหนึ่งทีนะ โอ้ย เบอร์สองสู้เขา สปอตไลท์อยู่ที่คุณ
มันโดนหมวกไปแล้ว
โอ้
เฮ้ย
ถ้ามันโดนหัวไปสองสามนัดแล้วมันไม่
โอ
เออ้
ตาย
ไม่ตายอ่ะ
เกือบเท่แล้วโอเคครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe สวัสดีครับ
เออ